วันนี้เนี่ยพา partner นักธุรกิจของเรามาเยี่ยมชมโรงงานผลิตน้ำว่าน S Vera Plus พิถีพิถันตั้งแต่ช่วงเตรียมวัตถุดิบ process ของการผลิตจนกระทั่งการบรรจุขวดจนสร้างความเชื่อมั่นให้กับ partner เพิ่มขึ้นเป็นร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
เซอร์ไพรส์มาก ๆ ค่ะ น้ำที่ใช้ในกระบวนการของการผลิตนะคะ เพื่อนๆ เขาใช้น้ำ RO อะ RO นี่มันแบบคือน้ำดื่มขนาดไหน แต่เอามาใช้ในการผลิตน้ำว่านเอสเวล่าพลัสของเราด้วยนะคะ
เข้าไปแล้ว โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอประทับใจมากๆนะคะ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนี้แบบละเอียดมากๆนะคะ เขาใส่ใจจริงๆ
ขวดที่เขาใช้บรรจุไม่ใช่ขวด reuse ค่ะ มันคือขวดที่ผลิตขึ้นมาเป็น first ครั้งแรกแล้วเอามาใช้ที่นี่เลย ตัวเจลวันนี้ก็เป็นที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะ เพราะว่าตัว packaging ที่ใช้นะคะ ปกติแล้วไม่จำเป็นจะต้องใช้ food grade แต่ที่นี่เลือกใช้ packaging ที่ทำจากพลาสติก food grade ให้เราด้วยสุดยอดมากๆค่ะ
วันนี้คือตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ ที่ได้มาเยี่ยมชมที่โรงงานผลิต แล้วก็ว่านของเราว่าปลูกยังไงใส่ใจยังไง ที่ได้มาไม่ใช่ว่าใคร ๆ ก็มาได้นะคะ ต้องมียอดขายให้ถึงก่อนถึงค่อยมาได้นะคะ
สิ่งที่ประทับใจที่สุดน้ำว่านของเรานะคะ มาตรฐานนะคะ การดูแลความสะอาดหลายๆอย่างนะคะ วันนี้ได้มาดูแล้วก็เชื่อมั่นมากขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะบอกต่อ เพราะว่ามันออร์แกนิกนะคะ ดูแลได้สุขภาพแน่นอนค่ะ อันนี้คือแบบประทับใจมากๆเลยค่ะ
วันนี้นะคะได้มีโอกาสนะคะมาไร่ว่านนะคะของบางกอกอโลนะคะก็รู้เลยว่าคำว่าออร์แกนิกที่แท้จริงเนี่ยเป็นยังไงตั้งแต่กระบวนการเตรียมดินเลย กระบวนการปลูกว่านนะคะที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาปลูกโดยใช้กระถางเห็นไหมนี่นะคะ ลงกระถางแบบนี้เลย ก็เลยทำให้เขาเรียกว่าลดการปนเปื้อนในดินลงไปได้ออร์แกนิกแบบ 100%มันเลยทำให้วันเนี่ยมั่นใจได้เลย ตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงกระบวนการบรรจุออกมาเป็นขวดได้มาเจอน้องว่านแบบนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ประทับใจมั่นใจแบบเกินล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
พันธุ์ของว่านบาบาเดนซิสเป็นพันธุ์ที่กาบใหญ่มาก และก็มีเนื้อของมันเนี่ยที่แน่นมากเลยสกัดออกมาเป็นน้ำว่านแล้วเราจะได้คุณค่าที่สุดยอดมากๆ
ตอนเราดื่มว่านหางจระเข้เราก็ตื่นเต้นกับผลลัพธ์แล้วนะฮะแต่ว่าพอมาถึงโรงงานผลิตจริงๆมาถึงไร่ว่านจริงๆเราเห็นถึงความตั้งใจในการแม้กระทั่งปรุงดินเพื่อปลูกแม้กระทั่งถอนหญ้าแม้กระทั่งคัดเลือกสายพันธุ์มันทำให้เรามั่นใจมากว่าสารอาหารที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยมันเป็นของดีจริงๆแล้วมันไม่มีสารเคมีอื่นเจือปนเลยประทับใจมากๆครับ
สิ่งที่พี่หน่อยประทับใจเลยนะคะ ความมั่นใจจากการที่เราได้เข้าไปอยู่ในโรงงานนะคะสรรพคุณของน้ำว่านก็คือก่อนหน้านั้นเรารู้แต่ว่าลดการอักเสบนะคะ คุณหนิงนะคะได้มาบอกว่าในตัว เอสเวล่าเนี่ยค่ะมันมีสารตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องกระดูกซึ่งอันนี้ค่ะมันเป็นเคล็ดลับพอเราได้ยินแล้วเราแบบมั่นใจมากนะคะปกติเราจะเคลมเรื่องการอักเสบอย่างเดียวก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
การได้เห็นกับตาของตัวเองได้มาสัมผัสจริงๆย่อมมั่นใจมากกว่าคำบอกเล่าและที่สำคัญก็คือความรู้สึกของ partner นักธุรกิจแต่ละท่านที่มีโอกาสมาเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ S Vera Plus แล้วเชื่อมั่นว่าคุณค่าที่อยู่คับขวดเนี่ยจะไปถึงมือผู้บริโภคไปถึงลูกค้าที่พวกเขาเหล่านี้ดูแลดังนั้นขอให้เชื่อมั่นว่าของที่นี่มาตรฐานสูงสุดดูแลคุณภาพสุขภาพ wellness จากหัวใจนะสู่อารมณ์ความรู้สึกที่จะมีชีวิตที่ดีไปด้วยกัน S Vera Plus เติมเต็มคุณค่าจากธรรมชาติเพื่อสุขภาพดีที่ยั่งยืน